การค้นพบอิเล็กตรอน เริ่มขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2364 วิลเลียม ครูกส์ ผู้โดดเด่นในเรื่องความอุตสาหะและคุณสมบัติทางปัญญาของเขา การทดลองทางเคมีและฟิสิกส์ของเขาเป็นที่ทราบกันดีว่ามีความคิดริเริ่มในการออกแบบ และเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักทดลองที่ยอดเยี่ยม เขาได้ประดิษฐ์สิ่งสำคัญสองอย่างคือ ปั๊มสุญญากาศ และแหล่งกำเนิดไฟฟ้าความต่างศักย์สูง ครูกส์นำแหล่งกำเนิดไฟฟ้ามาต่อเข้ากับขั้วไฟฟ้าทั้งสองข้างของหลอดประจุ คือขั้วแคโทดและขั้วแอโนด ซึ่งขั้วทั้งสองข้างทำด้วยตัวนำไฟฟ้า จากนั้นใช้ปั๊มสุญญากาศสูบอากาศออก จนทำให้ความดันลดลงและเหลืออากาศในหลอดเพียงเล็กน้อย ซึ่งทำให้อากาศสามารถเปลี่ยนสภาพจากฉนวนกลายเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ ทำให้แก๊สแตกตัวเป็นไอออน จึงเกิดปรากฏการณ์ขึ้นในหลอดประจุนี้ เมื่อความดันมีค่า 10 มิลลิเมตรประหลอด เกิดเส้นกระแสสีน้ำเงิน เรียกเส้นนี้ว่ารังสีแคโทด หลอดไฟประจุนี้จึงถูกเรียกว่าหลอดรังสีแคโทด เมื่อความดันลดลงเหลือ 5 มิลลิเมตรประหลอด เส้นกระแสที่ได้เปลี่ยนเป็นสีชมพู และเมื่อความดันลดลงอีกจนเหลือ 2 มิลลิเมตรประหลอด เกิดการลุ่มแสงขึ้นที่บริเวณขั้วไฟฟ้าทั้งสอง ส่วนบริเวณกึ่งกลางจะเกิดปริภูมิมืดของฟาราเดย์ และเมื่อความดันลดลงจนเหลือ 0.01 มิลลิเมตรประหลอด รังสีแคโทดพุ่งออกไปยังขั้วแอโนด และเกิดลุ่มแสงสีเขียว และในเวลาต่อมารังสีแคโทดนี้ค้นพบว่าประกอบด้วยกลุ่มอนุภาคไฟฟ้า ซึ่งนั่นก็คืออิเล็กตรอน ผลการทดลองให้สมบัติของรังสีแคโทดไว้ว่า รังสีแคโทดทำให้เกิดการวาวแสงขึ้นในผลึกหลายชนิด เช่นสังกะสีซัลไฟด์ แร่ที่แสดงถึงการวาวแสงนี้เราเรียกว่าสารเรืองแสง 2. รังสีแคโทดเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง สมบัติข้อนี้เกิดจากการนำอลูมิเนียมไปวางขวางรังสีแคโทดและเกิดเงาขึ้น เมื่อพับแผ่นอลูมิเนียมลงจะเห็นการวาวแสงเกิดขึ้นที่ผนังหลอด 3. เมื่อพิจารณารังสีแคโทดเพียงครึ่งทรงกลม และให้รังสีตกบนแผ่นพลาตินัมบางๆ ผลปรากฏว่าแผ่นพลาตินัมร้อนและเปล่งแสงสีแดงออกมา ทำให้รู้ว่ารังสีแคโทดนั้นมีพลังงานจลน์ 4. สนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า สามารถทำให้รังสีแคโทดเบี่ยงเบนไปจากแนวเดิมได้ รังสีแคโทดมีมวลและโมเมนตัม ซึ่งเป็นสมบัติของอนุภาค เนื่องจากมันผลักกงล้อให้เคลื่อนที่ได้ เปแรงพบความจริงนี้จากการทดลองในปี พ.ศ. 2413 6. รังสีแคโทดมีประจุลบ เปแรงได้พบความจริงนี้ในปี พ.ศ. 2438 เปแรงสร้างหลอดปล่อยประจุที่มีแอโนดทำด้วยอลูมิเนียมทรงกระบอกกลวงปลายเปิดทรงกระบอก ซึ่งต่อกับอิเล็กโทรสโคปทำหน้าที่เก็บรวบรวมรังสีแคโทด ซึ่งบ่งชี้ว่าประจุของรังสีแคโทดซึ่งคือประจุไฟฟ้าลบ 7. เฮิร์สและผู้ช่วยของเขาคือลีนาร์ดพบว่ารังสีแคโทดสามารถทะลุผ่านแผ่นอลูมิเนียมบางๆได้ และ 8. ไม่ว่าจะบรรจุแก๊สชนิดใดในหลอดปล่อยประจุ และไม่ว่าจะใช้โลหะชนิดใดมาทำขั้วหลอดปล่อยประจุ ก็จะให้รังสีแคโทดที่มีอนุภาคเป็นลบเหมือนกัน